คุณปฏิพัฒน์จะมีอะไรเพิ่มเติมไหมเมื่อเมื่อสักครู่เหมือนคุณชัยวุฒิจะพาดพิงไปถึงครอบครัว
อ๋อ
ที่
ไม่เป็นไรเขาไม่ใช่เจ้าของพรรคผมนะฮะเราทำพรรคของจากภาษีประชาชนนะครับ แล้วก็เรื่องที่เอ่อเราคุยกันตรงนี้นะครับมันเป็นเรื่องเดียวว่าเราต้องแก้รัฐธรรมนูญด้วยเพราะว่าในรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยสิทธิของชุมชนที่เราชอบพูดว่าเขามีสิทธินะครับไม่มีปรากฏในรัฐธรรมนูญหกสิบนะครับ
ครับ ครับ
และการรวบอำนาจทั้งหมดที่ส่วนกลางเนี่ยอย่างเช่นผู้ว่าราชการจังหวัดที่เป็นประธานคณะกรรมการที่ดินจังหวัดปรากฏว่าผู้ว่าของเราเปลี่ยนทุกปีทุกเก้าเดือนทุกสิบสองเดือนดังนั้นปัญหาที่ดินในพิโลกจึงแก้ไขไม่ได้เราจึงต้องเชื่อมโยงเรื่องนี้กับระบบของการบริหารจังหวัดด้วยซึ่งก็คือการเลือกตั้งผู้ว่าที่มีวาระสี่ปีเต็มนะครับ
โอเคครับชัดเจนครับมีท่านอื่นจะเพิ่มเติมไหมฮะในปัญหาของที่ดินฮะ คุณคุณหมอเราจะพูดอีกนิดนึงไหมฮะเชิญครับ
ผมขอเคลียร์เคลียร์นิดหนึ่งครับเพื่อให้พี่น้องเข้าใจเพราะผมเกรงว่าพี่น้องอาจจะไม่เข้าใจ เราเราย้ำกับพี่น้องนะครับว่าการเลือกตั้งผู้ว่าอย่างผู้ว่ากทมเราเข้าใจเพราะนั่นคือแผนกระจายอำนาจที่รัฐบาลกับท้องถิ่นสามารถทำงานร่วมกันได้ แต่การเลือกตั้งผู้ว่าที่ให้ทำได้ทุกอย่าง ยกเว้นการเงินต่างประเทศทหารและศาลนี่ไม่ใช่เป็นการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดแต่นี่เป็นการเลือกตั้งผู้ว่าการรัฐเหมือนประเทศสหรัฐอเมริกามันจะทำให้นำไปสู่การแบ่งแยกประเทศชาติครับพี่น้อง และผมถือว่าอันนี้อันตรายนะครับเป็นอันตรายต่อแผ่นดินอย่างยิ่ง มันจะนำพาให้ต่างชาติเข้ามาครอบงำเพราะประเทศไทยเราอ่อนแอและเมื่อต่างชาติเข้ามาครอบงำมันมีความเสี่ยงที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นแบบยูเครนครับพี่น้องครับ
โอเค ผมเข้าใจนะครับว่าว่าว่าทุกท่านมีความรู้สึกแป๊บหนึ่งแต่เผอิญพอคุณหมอพูดแล้วผมไม่ได้ยินเลยนะพูดตรงๆตอนท้ายคือแบบนิดหนึ่งขอให้ท่านได้พูดได้จบก่อนแล้วเดี๋ยวจะแบบจะเชียร์จะอะไรก็ว่ากันนะฮะ
อ่าพัดพัด
อันนี้อันนี้
พาดพิงพาดพิง
พาดพิงฮะเชิญครับคุณปฏิพัฒน์ครับพาดพิงเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่าใช่ไหมฮะอ่ะอันนี้
ครับประเทศไทยเป็น
จากจากที่ดินมานี่แล้วนะ
ครับ
โอเคครับเชิญครับ
เอ่อประเทศไทยเป็นประเทศน่าจะไม่กี่ประเทศในโลกที่แปลกๆนะครับเรามีนายกอบจแล้วก็ผู้ว่าเนี่ยซ้อนกันในการบริหารประเทศเพราะฉะนั้นงบประมาณ สองหมื่น ล้านบาทต่อปีที่ลงมาจังหวัดพิษณุโลกสิบปีนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยมีแต่แย่ลงเพราะฉะนั้น และจังหวัดพิษณุโลกประชาชนทุกคนมี pain point กับการที่ผู้ว่ามารอเกษียณเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถพัฒนาจังหวัดพิษณุโลกได้ครับถ้าผู้ว่าที่มารอเกษียณจัดได้แค่งานกาชาดแล้วก็เกษียณไป นะครับเพราะฉะนั้น การเอาข้อกล่าวหาว่าการกระจายอำนาจและการเลือกตั้งผู้ว่าโดยตรงแบบญี่ปุ่นเป็นการล้มล้างการปกครองเปลี่ยนแปลงสาธารณะ เป็นแค่ของพวกที่นิยมการรัฐประหารหวงอำนาจจากส่วนกลางและไม่ต้องการให้ประเทศไทยของเราพัฒนานะครับขอบคุณครับ